10 กุมภาพันธ์ 2569 กับเฮียเหมาเก๋าเกมครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะช่วงกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับตี 2:30เชลซีเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เชลซีรั้งอันดับ 5 อยู่ในตารางครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 16 นะครับเชลซีเกมนี้ได้เปรียบกว่าที่เล่นในบ้านนะครับแถมตอนนี้ต้องทำคะแนนไล่กวดแมนยูนะครับที่มีคะแนนนำอยู่ 1 แต้มซึ่งถ้าเกิดดูจากผลงาน 4 เกมที่ผ่านมาเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มกับเกมลีกครับชนะรวดมา 4 นัดติดยิงขั้นต่ำ2ลูกทุกเกมในขณะที่ลีดส์ยูไนเต็ดครับอาการดีขึ้นหลังจากที่โดนอาร์เซนอลหวดยับคาบ้านมา4-0นะครับด้วยการเอาชนะฟอเรสต์มา3-1ครับงานนี้ดูพารานะครับเปิดมาอยู่ทางฝั่งสิงห์บลูเชลซี1ลูกส่วนตัวมองว่าพาราแบบนี้ยังอยู่เชียร์ได้ที่สิงห์บลูเชลซีกับเกมในบ้านนะครับและคู่นี้มั่นใจว่าไปจบสกอร์สูงแน่นอนที่กำแพง 2.75 ครับคู่ต่อไปจะเกาะอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับตี 2:30เอเวอร์ตันอันดับ 8 เจอกับบอร์นมัธอันดับที่ 11 ครับเอเวอร์ตันยังไม่แพ้ใครจาก 7 นัดที่ผ่านมานะครับแต่ก็เป็นเกมเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ฮะในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างบอร์นมัธดูแล้วเกมนอกบ้านยังพอเอาตัวรอดได้ครับกับพาราในเกมนี้ที่เปิดมาอยู่ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันที่ 0.25 ครับกับเกมที่ยังขาดตัวสร้างสรรค์เกมอย่างแจ็คกี้ริชนะครับเชื่อว่าน่าจะยังไม่หวือหวาสักเท่าไหร่กับเอเวอร์ตันครับงานนี้มีโอกาสโดนบอร์นมัธบุกมายันเสมอได้เป็นอย่างน้อยแหละครับคู่ต่อไปในเวลาเดียวกันครับท็อตแนมฮอสเปอร์อันดับที่ 15 นะฮะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงอย่างนิวคาสเซิลอันดับที่ 12 ครับสองทีมที่อาการยังไม่ดีครับอาการหนักด้วยกันทั้งคู่ฟอร์มยังขุนไม่ขึ้นจริงๆนะครับสเปอร์ไม่ชนะใครมาจาก 6 เกมล่าสุดแถมเกมในบ้านตื้อแบบสุดๆแล้วฮะในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลตอนนี้เนี่ยกำลังเจอปัญหากับแผงเกมรับที่ยังเล่นแบบสเปะสปะนะครับ5เกมล่าสุดเสียไปแล้ว 10 ลูกครับเช็คดูจากพาราในเกมนี้นะครับเปิดมาให้ทั้งคู่เสมอกันงานนี้ขออยู่วัดใจเจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสเบียดเอาชนะได้ในช่วงท้ายเกมแหละครับไปกันต่อที่คู่ดึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตี 35เวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่ 18 ครับเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันดับที่ 4 ฮะเวสต์แฮมตอนนี้มีคะแนนอยู่ในโซนตกชั้นครับดูแล้วฟื้นค่อนข้างลำบากนะครับส่วนทางกับแมนยูที่โชว์ฟอร์มโหดฮะชนะรวดมา 4 เกมติด ถือว่าเป็นผลงานที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้เลยนะครับกับกุนซือชั่วคราวอย่างไมเคิลคาริกครับงานนี้เปิดพารามาดูกันนะครับอยู่ทางฝั่งแมนยูที่ครึ่งลูก 0.5 ครับเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยหลายสำนักน่าจะมองไปทางเดียวกันนะครับกับฟอร์มที่กำลังได้ใจอย่างแมนยูครับ3แต้มน่าจะบุกมาเก็บได้ไม่ยากเย็นอะไรสำหรับเกมนี้ครับต่อเนื่องกันที่รายการเดฟเวโพคาวของเยอรมันนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายตี 2:45 นะครับจะลงสนามครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกับไฟบวกครับคู่นี้ไฟบวก head to head ดีกว่าอยู่หน่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากฟอร์มในช่วงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยแฮร์ธ่าเบอร์ลินค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวครับเกมล่าสุดเพิ่งปิดจ็อบมา3-0ในขณะที่ไฟบวกครับผู้มาเยือนเนี่ยเช็คดูจากสถิติการทำประตูแล้วเนี่ยนะครับเกมดานรุกยังไม่อันตรายเท่าที่ควรนะครับยิงค่อนข้างน้อยฮะพาราในเกมนี้เปิดมาอยู่ทางฝั่งไฟบวกซะด้วยที่ครึ่งลูก 0.5 ครับมองดูภาพรวมแล้วคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอใน 90 นาทีครับงานนี้ขออยู่สู้พาราที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินครับคู่สุดท้ายในวันนี้ครับกับรายการโคปาอิตาเลียนะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายเช่นเดียวกันลงฟาดแข้งในช่วงเวลาตี 3ครับเป็นการพบกันของนาโปลีกับโคโมฮะโคโมทีมม้ามืดที่หลุดผ่านเข้ามาถึงรอบนี้นะครับแถมเกมล่าสุดในรายการนี้เนี่ยอัดฟิออเละไป3-1ครับเกมนี้นาโปลีเนี่ยดูแล้วนะครับมีโอกาสพักน้อยกว่าตัวผู้เล่นค่อนข้างกรอบนะครับแถมเกมนี้มีพาราติดตัวมาด้วยเปิดไปอยู่ที่ 0.25 ครับพาราแบบนี้เปิดมาเหมือนเป็นใจให้เชียร์โคโมครับส่วนตัวขออยู่สู้สุดใจที่ผู้มาเยือนอย่างโคโม 90 นาทีมียันเสมอแน่นอนครับ 6 คู่หน้าช่องผ่านเรียบร้อยนะครับวันนี้ตัวเน้นตัวคัดเนี่ยเดี๋ยวพาไปกันที่รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ1คู่น้ำสวยๆนะครับเช็คมาให้แล้วมั่นใจเกินร้อยครับส่วนจะเป็นคู่ไหนนั้นตามต่อได้ที่ครอบครัวเฮียเหมาในช่วงเย็นๆนะครับทั้งบ้านแดงรวมถึงต่อครับเข้าไปเช็คกันได้นะครับเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะช่องทางเข้าเฮียทิ้งไว้ให้เรียบร้อยที่ description ใต้โปรไฟล์นะจ๊ะ